สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ ตอนนี้นะครับเราสองคนอยู่ที่ป้าจิ๊บฟาร์มจังหวัดนนทบุรีนะครับ เห็นบรรยากาศชิลๆธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะครับ ที่นี่เนี่ยเขาเป็นฟาร์มทำการเกษตรแบบอินทรีย์นั่นเองนะครับ
ครับผม
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับ แล้วก็น้องๆเนี่ยทำกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับลาเต้
ใช่ครับผมมีทั้งปลูกผักเลี้ยงเป็ดเก็บไข่นะครับผมและยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปสนุกๆอีกมากมายเลยครับพี่เจโล
อืม ถูกต้องและที่สำคัญครับ นี่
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 มีน้องควายมารอต้อนรับเราตรงนี้เราด้วยครับ
น่ารักมากเลย
เป็นไงฮะทักทายหน่อยสิฮะ
ทักทายสวัสดีครับภาษานี้น้องจะเข้าใจไหม
ที่เขาว่ากันว่าเวลาคุณภาพเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือการใช้เวลาร่วมกันของสมาชิกในครอบครัวได้อย่างมีคุณภาพนั่นเองนะครับ
ใช่ครับผมและการทำกิจกรรมระหว่างพ่อแม่และลูกเนี่ยนอกจากการปลูกฝังให้ลูกได้เรียนรู้และพัฒนาการด้วยตัวเองแล้วยังมีการเติมเต็มความรักและความอบอุ่นภายในครอบครัวด้วยนะครับผมและนอกจากนั้นเนี่ยพ่อแม่ยังได้เฝ้าดูพัฒนาการของลูกไปในตัวด้วยครับ
ความเข้าใจในพัฒนาการของลูกในแต่ละช่วงวัยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเด็กๆแต่ละคนเนี่ยในแต่ละช่วงวัยก็จะมีพฤติกรรมนะครับหรือว่าการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเข้าใจในเรื่องนี้ก็สามารถที่จะเลี้ยงดูลูกๆในแต่ละช่วงวัยเนี่ยให้เติบโตแล้วก็เหมาะสมได้ไม่ยากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ทุกคนครับการเลี้ยงลูกเนี่ยไม่ได้เลี้ยงให้เขาเติบโตทางร่างกายตามธรรมชาติเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าการมีความรู้เรื่องของจิตวิทยาสำหรับเด็กก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยนะครับก็ต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดีในทุกช่วงวัยทั้งทางร่างกายและก็จิตใจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมจะชวนทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักแล้วก็ทำความเข้าใจเรื่องของจิตวิทยาพัฒนาการเด็กและวัยรุ่นไปพร้อมๆกันครับ
และเช่นเคยนะครับผมสำหรับแหล่งความรู้ที่อัดแน่นไปด้วยสาระที่สามารถเข้าถึงและเข้าใจได้ง่ายเนี่ยสามารถศึกษาข้อมูลหาอ่านได้ที่หนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและข้อมูลเรื่องจิตวิทยาพัฒนาการเด็กและวัยรุ่นนั้นทุกคนสามารถหาอ่านได้ที่เล่มที่ สี่สิบสอง นะครับ
สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนนะครับระบุว่าการจะดูแลเด็กคนหนึ่งให้เจริญเติบโตได้ดีในทุกๆด้านนะครับทั้งทางด้านร่างกายสติปัญญาจิตใจสังคมและอารมณ์นะครับจำเป็นจะต้องอาศัยหลักจิตวิทยาคือความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติของการเจริญเติบโตนะครับหรือพัฒนาการของมนุษย์เพื่อที่จะได้ไปปฏิบัติต่อเด็กในแต่ละช่วงวัยได้อย่างเหมาะสมครับซึ่งการพัฒนาของเด็กในแต่ละช่วงอายุก็มีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับดังนั้นการพัฒนาเนี่ยจะต้องก้าวไปพร้อมๆกันในทุกๆด้านนะครับถ้ามีเพียงบางด้านหรือขาดพร่องไปบางด้านก็อาจจะทำให้เด็กเกิดปัญหาได้นะครับทั้งทางด้านพฤติกรรมอารมณ์การเรียนรู้แล้วก็การเข้าสังคมครับ
เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวชเด็กและวัยรุ่นนะครับผมสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงจริยาธรักษานะครับผมคุณหมอครับพอดีผมมีคำถามนิดนึงครับผมอยากจะให้คุณหมอเนี่ยอธิบายพัฒนาการของเด็กแต่ละช่วงวัยให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็คือถ้าเราพูดถึงตั้งแต่เด็กเล็กๆมาแรกเกิดเลยนะคะ ก็ตั้งแต่วัยศูนย์ถึงหนึ่งขวบนะคะ ซึ่งเป็นวัยทารกนะคะ ซึ่งวัยนี้เนี่ยเด็กเขาก็ยังต้องพึ่งพิงผู้ใหญ่อยู่เยอะเลยนะคะ เขาเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ
ครับ
ซึ่งถ้าสมมติผู้ใหญ่ให้การเลี้ยงดูอย่างเหมาะสมใกล้ชิดนะคะ ให้ความรักความเอาใจใส่เนี่ยเด็กก็จะพัฒนาความไว้วางใจที่เขาเรียกว่ามีสายสัมพันธ์ผูกพันระหว่างพ่อแม่ลูกนะคะ ก็จะเกิดเป็นเขาเรียกว่าความผูกพันทางจิตใจเนาะที่ภาษาอังกฤษเขาเรียก attachment เนี่ยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญเลยในการที่จะพัฒนาถึงเรื่องความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองของเด็กนะคะทำให้เด็กเกิดความรู้สึกมั่นคงทางจิตใจ มีความมั่นใจในตัวเองนะซึ่งเขาก็จะทำให้เขามองคนอื่นหรือมองโลกดีขึ้นนะคะฉะนั้นการเลี้ยงดูเด็กวัยนี้เนี่ยมันก็ต้องปลูกฝังที่ความรักความอบอุ่นเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญ แต่ว่าปัญหาในวัยนี้มันก็จะตามมาเหมือนกันว่าเด็กก็เนื่องจากว่าเด็กเนี่ยวัยหกเดือนเนี่ยก็จะเริ่มกลัวคนแปลกหน้า แปดถึงเก้าเดือนก็จะเริ่มเหมือนกับวิตกกังวลเรื่องการพลัดพรากแยกจากจากคนที่รักนะคะงั้นพ่อแม่ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันไม่ไปไม่ไปเหมือนข่มขู่ลูกเนาะหรือว่าทำเป็นหายจากจากหายจากเด็กไปเลยนะคะทำให้เด็กเขามีความกังวลได้พอเด็กโตขึ้นมาเป็นช่วงวัยต่อแตะประมาณเอ่อ หนึ่งถึงสอง ขวบนะคะก็เป็นวัยที่เขาจะเริ่มพัฒนาความเป็นตัวของตัวเองขึ้นมานะคะ
ครับ
ซึ่งถ้าคุณลอตเต้เคยได้ยินเขาก็บอกเด็กวัยนี้เป็นเด็กดื้ออะไรเงี้ยเอาแต่ใจใช่ไหมคะ
คือผมเองครับตอนนี้
<laughs> ที่เขาเรียก terrible twos อะไรเงี้ยเนาะสองขวบวัยอันตรายอะไรเงี้ยนะคะ
<laughs> ไว้อะไร
เอ่อซึ่งซึ่งวัยนี้เขาก็จะเหมือนกับเอ่อต้องการเป็นศูนย์กลางเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเนาะแล้วก็
อืม
ชอบปฏิเสธน่ะเหมือนเวลาผู้ใหญ่บอกให้ทำอะไรเขาก็จะไม่ไม่อะไรไว้ก่อนนะคะให้ให้กินข้าวก็บอกไม่กินอะไรอย่างเงี้ยบางทีต้องพูดตรงข้ามเนี่ย
ครับ
<laughs> แล้วก็เป็นวัยที่เขาจะเหมือนกับเรียนรู้ผ่านการที่เขาไปสำรวจสิ่งแวดล้อมต่างๆใช่ไหม
ครับ
ซึ่งพ่อแม่ก็ควรจะต้องเหมือนกับเข้าใจวัยนี้ด้วยถ้าสมมุติพ่อแม่ไปห้ามเยอะใช่ไหมคะห้ามทำนู่นห้ามทำนี่เพราะว่าเรากลัวอันตรายมากเกินก็จะเป็นการขัดขวางการเรียนรู้สำหรับเด็กด้วย
คราวนี้ก็จะไม่กล้าทำอะไร
ใช่แต่ถ้าสมมุติพ่อแม่ปล่อยอิสระมากเกินนะคะทำนู่นทำนี่ได้ตามใจไปหมดเด็กก็อาจจะไม่ได้รับการเรียนรู้เรื่องการควบคุมตัวเองด้วยเหมือนกันแล้วก็วัยต่อมาใช่ไหมคะพอโตขึ้นเนี่ย
ครับ
เขาก็จะเป็นวัยที่เขาเรียกว่าวัยปฐมวัยหรือใช่เป็นวัยอนุบาลนะคะเป็นช่วงที่เราถึงคิดว่าเด็กน่าจะเริ่มพร้อมที่จะไปโรงเรียน
เริ่มโตขึ้นมาหน่อย เริ่มเจอเพื่อน เริ่มเจออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่เริ่มจากพ่อแม่ไปโรงเรียนได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้ววัยนี้ภาษาก็เริ่มดีขึ้นเนาะเด็กเริ่มพูดพูดคุยได้แต่ก็จะมาด้วยกับวัยตามเนี้ยวัยนี้เขาจะเป็นวัยที่มีจินตนาการสร้างสรรค์มากเขาก็จะคิดเยอะใช่ไหมคะอ๋อคิดสมมุติเล่นสมมุติเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอมีจินตนาการเยอะมันก็จะมาพร้อมกับความกังวลความกลัวด้วยเหมือนกันนะคะกลัวผีกลัวความมืดกลัวแมลงกลัวอะไรสารพัดเนี่ยนะคะ
ครับ อืม อ๋อ ช่วงอนุบาลที่เข้าใช่ไหมครับ
ใช่ บางทีเขาก็จะพูดคุยตามสิ่งที่เขาจินตนาการเนาะซึ่งผู้เลี้ยงดูก็ต้องเข้าใจไม่ใช่ไปหาว่าอุ้ยหนูขี้โม้นี่ หนูพูดไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะยิ่งไปขัดขวางเขาทำให้เขารู้สึกผิดหรือรู้สึกว่าเอ๊ะฉันทำอะไรไม่ถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะใช่ค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วถ้าโตขึ้นมาหน่อยช่วงวัยเรียนอายุถึง หกถึงสิบสอง จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากอนุบาลไหมครับ
อ๋อค่ะวัยนี้ก็เป็นวัยสำคัญเลยนะคะคุณลอตเต้เพราะว่าวัยเรียนเนี่ยมันก็คือเด็กจะต้องสู่โลกกว้างแล้วเนาะต้องได้รู้จักคุณครูรู้จักเพื่อนนะคะเขาให้ความสำคัญกับการที่เขาประสบความสำเร็จเนาะแต่ความสำเร็จของหมอเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงเรื่องการเรียนอย่างเดียวนะคะ
ครับ อืม ครับ
หมายถึงการที่เขารู้จักที่จะเข้าสังคมควบคุมตัวเองได้ดีขึ้นเล่นตามกฎกติกากับเพื่อนๆนะคะวัยนี้เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับเพื่อนมากขึ้นนะ
ครับ อืม
ต้องการเป็นที่ยอมรับของเพื่อนนะคะซึ่งตรงนี้พ่อแม่ก็ต้องไม่ใช่ว่าต้องให้ลูกชนะเสมอไปถูกไหมคะบางทีต้องให้เขาจะรู้จักเรียนรู้ที่ว่าเออก็แพ้ได้
อ๋อ อันนี้สำคัญมากเลยครับ
แต่ถ้า ใช่ค่ะแต่ถ้าแพ้ต้องพร้อมที่จะลุกใช่ไหมคะที่จะสู้หรือที่จะพัฒนาตัวเองต่อ
ครับ
อันนี้หมอว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะนะคะ
ครับผม อันนี้ก็คือช่วงของเด็กวัยเรียนอายุ หกถึงสิบสอง
ค่ะ
ปีใช่ไหมครับผม
ค่ะ
เอาล่ะ คราวนี้นะครับทุกคนก็จะเริ่มเข้ามาสู่ช่วงวัยรุ่นแล้ว
คือวัยรุ่นนี่สำคัญมากเลยเนาะ <laughs> ช่วงนี้เราจะเห็นว่าปัญหาปัจจุบันปัญหาวัยรุ่นก็เยอะขึ้นนะคะซึ่งมันอาจซึ่งวัยรุ่นตามพัฒนาการเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็นสามช่วงใหญ่ๆนะคะส่วนวัยรุ่นตอนต้นเนี่ยจะเห็นว่าเขาก็จะเริ่มมีพัฒนาการทางร่างกายที่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ
ครับ ครับ แข็งแรงขึ้นอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เพราะมันมีอิทธิพลของฮอร์โมนเพศใช่ไหมคะเด็กก็จะมีพัฒนาเรื่องความเป็นเพศเพศชายเพศหญิงที่มากขึ้น
ครับ
มีร่างกายที่สูงใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
ตรงนี้ซึ่งวัยรุ่นก็อาจจะเริ่มสับสนในตัวเองนะเพราะว่าวัยนี้เขาจะเป็นวัยที่เขาให้ ให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ของตัวเองมากเนาะคุณลอตเต้จะเห็นว่าเด็กวัยรุ่นช่วงนี้เขาจะส่องกระจกนานมาก
อืม <chuckles>
ใช่ไหมพลิกซ้ายพลิกขวา
ใช่ครับใช่
นะแก้มข้างซ้ายข้างขวาเท่ากันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ข้างไหนสวยกว่านะ หล่อกว่านะ
อ่าใช่ค่ะนะเพราะว่าเขาเขาเขาเรียกว่าเขาให้ความสนใจกับตัวเองเยอะนะคะ
อืมเริ่มมาสนใจตัวเองมากขึ้นใช่ไหมครับ ช่วงวัยรุ่น
ใช่แล้วเขาก็อาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับภาพลักษณ์ตรงนี้เยอะนะคะเขาก็จะไม่ค่อยสนใจพ่อแม่แล้ว
อืม ครับ เริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่เขาก็จะเอาคนรอบข้างอื่นๆเช่นบางทีเขาจะรู้สึกว่าโค้ชที่โรงเรียน
อา
นะโค้ชที่สอนกีฬาเขานะคุณครูนักดนตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า
ครับ
เอ่อไอดอลต่างๆใช่ไหมดารานักร้องเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับ
ครับ
เป็นแรงจูงใจที่ทำให้เขาอยากที่จะเป็นตามนั้นใช่นะคะแล้วพอเขาเริ่มสู่วัยรุ่นตอนกลางเนี่ยเด็กเขาก็เริ่มมีความคิดที่ซับซ้อนลึกซึ้งมากขึ้นเนาะเขาจะเชื่อมั่นในความคิดตัวเองเยอะนะคะซึ่งมันก็เป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อเหมือนกัน
เป็นฮีโรใหม่แทนพ่อแม่ <chuckles> ครับ ครับ ใช่
แล้วก็อาจจะตรงนี้เราจะเริ่มพัฒนาเรื่องความรู้สึกอัตลักษณ์ทางเพศที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสนใจเพศตรงข้ามสนใจเพศเดียวกันหรืออะไรเงี้ยหรือเป็นวัยลองผิดลองถูกเกี่ยวกับเรื่องเพศนะคะแล้วพอเข้าสู่วัยรุ่นตอนปลายนะตอนนี้เด็กก็จะเริ่มเติบโตมากขึ้นนะคะความคิด
อา ครับ ครับ ครับ
ชัดเจนขึ้นนะเริ่มมีทิศทางวางแผนเกี่ยวกับเรื่องอนาคตที่ชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วนะเขาเป็นวัยที่เขาต้องการอิสระพึ่งพิงตัวเองมากขึ้นนะแต่เนื่องจากเขาก็ยังเป็นเด็กมันก็จะทำให้เกิดความขัดแย้งทางจิตใจของตัวเองเหมือนกันในระหว่างการที่ตัวเองต้องการเป็นตัวของตัวเองกับการที่ต้องพึ่งพิงผู้ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในวัยนี้ผู้ใหญ่ก็อาจจะต้องนอกจากเข้าใจพัฒนาการของวัยรุ่นแล้วนะคะก็อาจจะต้องให้อิสระก็อาจจะต้องอิสระพอสมควรแต่ว่ามีขอบเขตให้เขารู้อย่างเช่นยกตัวอย่างวัยรุ่นอยากกลับบ้านดึกอย่างเงี้ยเนาะมีมีงานเลี้ยงวันเกิดกับเพื่อนอย่างเงี้ยนะคะมาขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ถ้าไม่ให้เป็นไงคะอีกหน่อยเขาก็ไม่มาขอใช่ไหมถ้าเราอนุญาตเพราะอะไรไม่อนุญาตเพราะอะไรมันต้องให้เหตุผลเนาะต้องคุย
ครับ ครับ อาจจะกำหนดเวลาในการกลับบ้านว่าห้ามเกิน
ใช่
สี่ทุ่มอะไรอย่างงี้ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าหนูกลับหนูต้องขออนุญาตก่อนนะแต่ต้องกลับไม่เกินกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะสิ่งสำคัญคือวัยรุ่นไม่ชอบคนขี้บ่น
ครับผม
พูดเยอะจู้จี้จุกจิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะต้องพูดสั้นๆให้กระชับ
โอ้โฮ ครับ
คุยกับคุณหมอแล้วได้ความรู้ใหม่ๆเยอะเลยนะครับเนี่ยเพิ่งรู้ว่าเด็กแต่ละวัยนั้นมีพัฒนาการมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้รวมถึงสิ่งที่ต้องระมัดระวังต่างกันไปตามวัยซึ่งพัฒนาการนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆที่พ่อแม่หรือผู้ปกครองรวมไปถึงคนในครอบครัวจะต้องให้ความสำคัญมากๆนะครับ
คุณหมอคิดว่าทุกช่วงวัยเนี่ยมันมีความสำคัญนะคะเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานแต่ละขั้นตอนที่ต่อเนื่องกันไป
ครับ ครับ
นะเราไม่สามารถที่จะมาบอกว่าเราเน้นแต่ช่วงวัยเด็กเล็กแล้วพอโตเราก็ปล่อยไปเลยนะคะหรือว่าเราเน้นแต่ตอนโตตอนเล็กเราไม่สนใจก็ไม่ได้นะคะแต่ถ้าสมมุติมันมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะมันก็จะส่งผลแน่นอน
อืม ครับ อืม
ต่อการพัฒนาบุคลิกภาพที่เมื่อเด็กเติบโตขึ้นนะคะเขาก็อาจจะเติบโตเป็น
ครับผม
ผู้ใหญ่ที่ไม่สมบูรณ์เนาะทางร่างกายจิตใจ
อืม
สังคมนะคะซึ่งมันจะเป็นอุปสรรคในเรื่องการเรียนการทำงานใช่การใช้ชีวิตกับครอบครัวกับเพื่อนหรืออะไรต่างๆตรงนี้ต่อไป
ครับ การใช้ชีวิตด้วยใช่ไหมครับ อืม ครับผม เรียกได้ว่าครอบครัวเนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆเลยใช่ไหมครับตั้งแต่แบบเด็กจนถึงเข้าสู่วัยรุ่นก็คือต้องมีครอบครัวที่คอยดูแลเอาใจใส่ตลอด
ใช่ค่ะครอบครัวก็เป็นพื้นฐานที่สำที่สำคัญมากๆเลยนะคะ
ครับ
ความรู้เหล่านี้นะครับไม่ได้ให้ประโยชน์สำหรับคุณพ่อคุณแม่เท่านั้นนะครับแต่ว่าตัวน้องๆเองที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นเนี่ยถ้าเกิดมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ไปด้วยกันความเข้าใจเหล่านี้นี่แหละนะครับที่จะทำให้น้องๆสามารถเข้าใจคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวเองได้มากขึ้นนั่นเองนะครับและตอนนี้นะครับเพื่อให้น้องๆเนี่ยเข้าใจในเรื่องนี้มากขึ้นเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พนมเกตุมานะครับตอนนี้อยู่กับผมแล้วนะฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณเจโร่
คืออยากจะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้อธิบายความรู้ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังไปแล้วแต่ทีนี้เนี่ย
ครับ
ในฐานะของวัยรุ่นครับเขาก็ควรที่จะมีข้อมูลตรงนี้อยู่ด้วยถูกต้องไหมฮะเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อก็เลยอยากจะรู้ว่าทำไมวัยรุ่นถึงต้องรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาการตามช่วงวัยด้วยครับ
ครับ ใช่ครับ แต่วัยรุ่นพอ ร่างกายเปลี่ยนแปลงไปนะฮะเข้าวัยรุ่นพวกเราจะรู้นะร่างกายเปลี่ยนแปลงไปเราจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้าน จิตใจแล้วก็อารมณ์ด้วย ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะวัยรุ่นถ้ารู้ตัวตรงนี้นะเราจะได้สามารถที่จะจัดการกับเรื่องของอารมณ์ความคิดความรู้สึกของเราได้นะเพราะว่าเรื่องนี้ถ้าเราสามารถจัดการได้ดีเนี่ย
อืม
เราก็สามารถจะสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่ได้เข้าใจพ่อแม่ ก็ก็จะต้องปรับตัวกับเราด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็จะอาจจะยังไม่ทราบนะว่าเราคิดยังไงรู้สึกยังไงต้องการอะไรนะ บางครั้งความขัดแย้งนี่มันก็เกิดขึ้นในครอบครัว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องการเรียนหรือแม้แต่เรื่องอื่นจนถึงเรื่องแนวคิดในเรื่องการเมืองอะไรเงี้ยนะเราก็จะพบว่า วัยรุ่นสมัยนี้ก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนะ
คือปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยก็คืออย่างที่อาจารย์บอกก็คือส่วนใหญ่จะไม่เข้าใจกันระหว่างคุณพ่อคุณแม่กับลูกๆที่เป็นวัยรุ่นอาจจะเป็นเพราะช่วงวัยหรืออายุอะไรก็ตามแต่แล้ววัยรุ่นเนี่ยเขาจะมีการสังเกตหรือว่าการสำรวจตัวเองยังไงให้ได้รู้ว่าสิ่งต่างๆที่เขาทำออกไปเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่ถูกหรือผิดหรือว่าควรที่จะทำยังไงอย่างเงี้ย
ผมคิดว่าพอเริ่มเข้าวัยรุ่นนะทักษะหนึ่งที่ทักวัยรุ่นจะฝึกได้นะก็คือทักษะในการทบทวนตัวเอง
ครับ อืมทบทวนตัวเองอยู่กับตัวเองบ่อยๆอย่างเงี้ยแหละฮะ
ถ้าอยู่ตัวเองอันนี้เป็นทักษะสำคัญนะที่ตอนนี้เรากำลังคิดยังไงรู้สึกยังไง
ครับ
ความคิดความรู้สึกเนี่ยมันมาจากไหนนะ
อืม
เราจะสื่อสารสิ่งที่เราคิดรู้สึกในสภาพอารมณ์ที่สงบได้ยังไง
ครับ
นะอันนี้ต้องคิดต้องวางแผนเหมือนกันนะมีการเรียบเรียงก็สามารถที่จะร้องขอได้
อืม อืมก็คือบอกในสิ่งที่เราต้องการได้
เออบอกที่เราต้องการได้ไอ้ตรงนี้นะพอบอกโดยที่อารมณ์สงบพ่อแม่เปิดใจกว้างแล้วฟังแล้วพอรู้สึกบรรยากาศค่อนข้างดีเนี่ย
อืม ครับ อืม
มันก็จะได้ผล
ครับ
ใช่ไหม
แต่สำหรับถ้าเกิดบางคนรู้สึกว่าไม่กล้าไปพูดคุยกับพ่อแม่แต่หันไปปรึกษาหรือว่าคุยกับเพื่อน
ครับ
อันนี้มันมันมีความถูกความผิดอะไรยังไงบ้างไหมฮะ
ครับก็ปรึกษาเพื่อนก็ไม่ใช่ผิดอะไรนะนะครับอย่างน้อยๆก็เพื่อนก็อาจจะเป็น
ครับ
คนที่รับฟังได้นะแต่ก็คิดว่าการปรึกษาเพื่อนอย่างเดียวก็อาจจะไม่เพียงพอนะเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยเพื่อนก็อาจจะแค่รับฟังเท่านั้นเอง
อืม อืม ครับเหมือนประสบการณ์ก็จะแบบไม่สามารถแนะนำเราได้ทั้งหมดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า ใช่ครับหรืออาจจะแนะนำไม่ถูกอะไรเงี้ยนะ
อาๆๆๆ
นะครับเพราะฉะนั้นก็คงต้องมีที่ปรึกษาหลากหลาย
ครับแต่ว่าใกล้ๆที่สุดเลยก็คือคนในครอบครัวก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเรานี่แหละ
อ่าใช่ครับ
นะครับแต่เนี้ยเพื่อให้วัยรุ่นเนี่ยเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นครับอยากให้อาจารย์อธิบายถึงพัฒนาการตามช่วงวัยของวัยรุ่นหน่อยครับคือวัยรุ่นเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณสิบสอง
ครับ
สิบสามยาวไปจนถึงสิบแปดประมาณนี้ใช่ไหมฮะแต่ละช่วงวัยกว่าจะไปสิบแปดเนี่ยครับมันจะมีพัฒนาการเป็นขั้นเป็นตอนไงบ้างก่อนจะถึงวัยผู้ใหญ่เนี่ยครับ
ใช่ครับ ตอนต้นนี้จะเป็นช่วงสำคัญเพราะว่ามันเปลี่ยนจากเด็กเลย ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะอารมณ์เนี่ยจะเห็นค่อนข้างชัดนะหลากหลายมากขึ้น
ครับ
มีความแรงมากขึ้นเครียดก็เครียดเยอะนะ
ครับ อืม
กังวลเยอะเวลาเบื่อเศร้าก็จะมีเยอะนะเป็นอารมณ์ที่มันปั่นป่วนมากเพราะว่าฮอร์โมนบางอย่างในร่างกายมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วบวกกับร่างกายก็เปลี่ยนไปด้วยสังคมก็เปลี่ยนนะการเรียนก็เปลี่ยนทุกอย่างก็เป็นการปรับตัวอย่างมากเลย
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นวัยรุ่นตอนต้นนี้ก็จะเจอปัญหาทางด้านอารมณ์จิตใจได้เยอะอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้พอเอ่อเริ่มเข้ามาตอนปลายเนี่ยนะ
ครับ
ประมาณสักสิบสี่ สิบห้าเนี่ยก็จะเริ่มจะเห็นตัวเองมากขึ้นละ
ครับ
จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคิดมากขึ้นนะส่วนใหญ่เป็นความคิดเกี่ยวกับเรื่องความชอบความถนัดอัตลักษณ์ตัวบุคคลก็นะว่าเขาชอบอะไร
ครับ อืม ครับ
อยากจะทำอะไร
ครับ
อยากจะเรียนอะไร อยากจะมีอาชีพอะไร
อืม
จะไปถึงจุดนั้นแล้วนะฮะซึ่งเขาจะแตกต่างไปจากเพื่อนๆแล้ว
ครับ ครับ
นะวัยรุ่นส่วนใหญ่ก็จะมีความพร้อมที่จะตั้งเป้าหมายของตัวเองได้แล้วแล้วถ้าใครมีรู้ตัวเองได้เร็วนะครับเขาก็จะมีทิศทางของเขา
เรียกได้ว่าเห็นอนาคตของตัวเองชัดเจนมากขึ้น
ครับ ใช่ฮะ
ครับ
จากภายในเลยนะ
ครับครับ
คือคืออยากทำด้วยตัวเอง
ครับ
อันนี้จะมีพลังมากแต่วัยรุ่นหลายคนก็ยังติดอยู่ตรงนี้นะคือยังหาไม่เจอ
ครับ อืม
คือเรียนเรียนไปในที่สุดก็เพราะอ้าวตัวเองไม่ได้ชอบอย่างนี้นะ
โอ้อันนี้เป็นปัญหาเลย
ใช่ไหมฮะเออก็ค้นหาให้ให้เจอนะว่าเราชอบอะไรถนัดอะไรอันนี้มันจะเป็นแกนสำคัญของบุคลิกภาพซึ่งเนี้ยถ้าเรารู้ตัวได้นะ
<chuckles>
เราก็สามารถที่จะ สร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ถูกต้องมากขึ้น
อืม ครับ
นะสามารถที่จะบอกคนอื่นได้นะ
ต้อง ครับ
แล้วก็บอกพ่อแม่ได้ด้วยนะถ้าพ่อแม่รับฟังอ่าก็จะช่วยทำให้ชีวิตมันผ่านช่วงวัยไปนี้ได้ ก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีความพร้อมแล้ว
อืม
นะครับ
ก็เป็นผ่านไปได้ก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีความพร้อมแล้วก็มีคุณภาพด้วยนะครับเรียกว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลยครับอาจารย์ครับเด็กๆก็จะได้ไปสำรวจตัวเองทบทวนตัวเองแล้วก็จะได้เข้าใจตัวเองรวมไปถึงเข้าใจพ่อแม่ได้ง่ายมากขึ้นด้วย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลกับผมแล้วก็น้องๆที่ดูอยู่ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับยินดีครับอาจารย์เราครับ
ครับ ทุกคนครับการเลี้ยงดูคนคนหนึ่งให้เติบโตขึ้นมาอย่างสมบูรณ์พร้อมอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไปนะครับซึ่งการเลี้ยงลูกที่ถูกต้องเนี่ยนอกจากจะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นิสัยพฤติกรรมหรือว่าตามสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆแล้วพ่อแม่ยังต้องปรับเปลี่ยนไปตามวัยของลูกด้วยนะครับ
ใช่ครับ ในวันที่องค์ความรู้ในเรื่องต่างๆเนี่ยมีบันทึกและสามารถเข้าถึงได้ง่ายแบบนี้ จะเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตของพวกเราทุกคนและทุกวัยครับ และในที่สุดแล้วเนี่ยจะเป็นการช่วยบ่มเพาะสร้างคนที่มีคุณภาพไปสู่สังคมของเรานั่นเองครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายการท่องโลกเรียนรู้กับสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับอยากจะค้นหาข้อมูลความรู้เข้าไปได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สารานุกรมไทย ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับ
ใช่ครับผมพื้นที่ที่อัดไปด้วยสาระความรู้นะครับสำหรับทุกคนสามารถกลับมาดูเรื่องราวสาระความรู้ดีๆได้ใหม่ที่
รายการท่องโลกเรียนรู้กับสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนนะครับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอเล่นด้วยครับ
ไปเล่นด้วย เล่นด้วยเล่นด้วย เล่นด้วยเล่นด้วย
ขอสไลด์ด้วยได้ไหม
ไล่จับไล่จับไล่จับ